งานนี้เนี่ยเราก็คงต้องขอบคุณนะคะ ทางด้านของประเทศข้างเคียงบ้านเรากันแล้วสิคะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของประเทศกัมพูชานะคะ ที่ก็มักจะมีการออกมาเคลมออกมาก๊อปปี้ในวัฒนธรรมไทยกันไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชมและนี่นะคะล่าสุดเนี่ยทางด้านของเพจอาเซียนมองไทยค่ะคุณผู้ชมก็ได้มีการแชร์โพสต์ของชาวเน็ตท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในกัมพูชานั่นเองละค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆแล้วนะคะ ในคลิปดังกล่าวนี้ค่ะ เห็นแล้วเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมคะมองปุ๊บเนี่ยก็รู้ปั๊บเลยใช่ไหมล่ะคะว่าสาวสวยท่านนี้เนี่ยเขาก็กำลังใส่ชุดไทยอยู่นั่นเองล่ะค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้เองนะคะ ทางด้านของเพจอาเซียนมองไทยค่ะ ก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้อีกด้วยนะคะ บอกว่าชุดนี้ไม่ใช่ชุดกัมพูชานี้สิ แต่มันคือชุดไทยใส่ชุดประจำชาติของตัวเองโปรโมทสิ และนี่นะคะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะ ก็ได้มีการกดไลค์กดแชร์ พร้อมกับแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายอีกแล้ว บางก็บอกนะคะว่าสวยจัง สวยเหมือนคนไทยเลย สวยแบบไทยๆนั่นเนี่ย ชุดไทยชุดนี้สวยมาก ขอบใจนะที่ช่วยเผยแพร่ ใครๆก็ใส่สวยทั้งนั้น แต่จริงๆไม่ต้องก็ได้ เพราะคนทั่วโลกเนี่ยเขารู้จักหมดแล้วว่านั่นคือชุดไทย ชุดไทยใครใส่ก็สวยขอบคุณนะครับ ซึ่งบางคนนะคะก็ได้มีการคอมเมนต์อีกค่ะว่าคลั่งชุดไทยใส่สบายเลียนแบบสยามดูหนังดูละครไทย มีความอินและกระทรวงอัปสรา ก็ห้ามไม่อยู่ก็เลยสนับสนุนซะเลย ก็เลยพยายามขยันโปรโมทให้เหมือนไทย ไทยมีอะไรมันก็ดันทุรังตามไหนว่าขี้ข้าพลอยจริงๆ แล้วคนต่างชาติบางคนก็เริ่มคล้อยตามมันด้วยนี่สิเรื่องใหญ่ แล้วฝั่งเราเนี่ยก็เงียบไม่ทำอะไรเลย บอกวัฒนธรรมรวมงงมาก ชุดไทยเรือก็ไทยคือไทยทั้งชุด ขอบคุณที่ชอบชุดไทย ชนชาติไหนแต่งก็สวย นักท่องเที่ยวชื่นชอบแต่งชุดไทยเที่ยววัดไทยนำเงินเข้าประเทศมากมายเขมรประชาสัมพันธ์ให้เมืองไทยดีมากๆเลย แล้วยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกันที่คลิปนี้กันดีกว่าค่ะ ที่ทางด้านของชาวต่างชาตินะคะ ได้มีการใส่ชุดไทยอ้างแต่ดันไหนๆเนี่ยเที่ยวนครวัดกันซะงั้นแหละค่ะคุณผู้ชมแหม่ดูแต่ละคนสิคะคุณผู้ชมคะใส่ชุดไทยสบายเฉียง โอ้โห งานนี้เนี่ยมองยังไงยังไงก็ชุดไทยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะและไม่ใช่แค่นี้นะคะ แต่ละคนเนี่ยก็ยังโพสต์ภาพสวยๆที่มีด้านหลังเนี่ยเป็น background นครวัดอีกด้วยละค่ะคุณผู้ชม เอ๊ะงานนี้เนี่ยเราคงต้องขอขอบคุณนะคะ ทางด้านของชาวกัมพูชาเขาแล้วล่ะค่ะ ที่รักในชุดไทยนะคะ จนงานนี้เนี่ยถึงกับโปรโมทชุดไทย ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาชาวโลกแบบที่เห็นเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าใดๆแล้วเนี่ยนะคะ ใครๆก็มองออกแล้วค่ะ ว่าชุดนี้เนี่ยคือชุดไทยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมคะ